ผิดที่ไว้ใจมึงจริงๆเลย
อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ในตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไหว หัวใจ จงหลับไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้ารัก จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนัก ของเธอก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป อยากให้เสียงหัวใจ สุดท้ายได้หยุดไป ในตอนนี้ความเจ็บปนความเสียใจ รักเธอมากไป จงจากไป เสียที มันผิดที่ฉันเองที่เฝ้ารัก จึงทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเองที่ง่ายนักของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป ผิดไป เสียงมา
ริมเวลาพี่เล่นงานแคมป์พี่ตื่นเต้นทุกครั้งเลยว่ะ
อือฮึ
กลัวจะเล่นผิดเล่นถูกอะไรก็ไม่รู้
อืมเป็นเพราะว่า
รู้สึกกดดัน เพราะคนจ้องเราเยอะเกินไปอ่ะ
อ๋อ เขาเรียกว่า ใกล้ชิด อะไรที่ใกล้ชิดเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เรายิ่งเขิน พอคนดูเราเยอะขึ้นเราก็ทำให้เราเขินมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีแก้เขินนะฮะ ชูแก้วขึ้นฟ้าหน่อยครับ
เอ๊ เบียร์สิงห์จงเจริญ
<laughs> เอาดื่มหน่อยแล้ว
นะครับสิงห์ก็เป็นบ้านที่เราอยู่เนาะก็คือเราอยู่ใต้ บริษัทที่อยู่กับ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
พี่อยู่ในเขาดินเหรอครับ พี่อยู่ในเขาดินเหรอครับ
ใคร
อ้าวไม่ get ด้วย
ไม่ get มุกกี้อะไรเนี่ย
<laughs> อ๋อพี่แบบพี่อยู่กับสิงห์ เออ มันมันผ่านไปแล้วผ่อนปล่อยมันไป
ไอ้แปะมันต้องได้รับคำนี้แหละไอ้สัตว์
<laughs> สิงห์ <laughs> อ่ะยังไงต่อครับพี่อยู่กับสิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วยังไงต่อฮะ
ก็ ทำให้เรามีงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้
อืม
ได้ทำงานต่อไปมีที่คุ้มหัว
อืม เขาเรียกว่ามีบ้าน
ใช่
มีบ้านที่ทำให้เราเป็นบ้านที่อบอุ่นหลังหนึ่ง
เพราะว่าพวกเราซิลลี่นะครับเคยพเนจรมาหลายปีมาก มันเหมือน ไม่มีทิศมีทางอ่ะแล้วมันก็ ไม่รู้ว่ามันจะตายด้วยเวลาไหนจบยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เราไม่ถูกอ่ะ ไอริมช่วยหน่อย